ฝนตกนะครับโอ้ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันนะฝนตกแล้วมาแรงเลยครับฝนตกเลยนะเห็นไหม อ่าฝนตกนะ น้ำท่วมน้ำท่วมถนน อ่าน้ำท่วมถนนในมอนะครับอ่าน้ำท่วมถนนในมหาวิทยาลัยเลยเนี่ยเออ เออดูดิโอ้โหดูดิ น้ำ นะ มองลงไปเนี่ย ตกเป็น เอ่อจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยอ่านะ ก็ถือว่า ตกแรงครับตกแรงนะ ตกแรงตกแรงมากเลยเนี่ยแล้วไม่หยุดนะ เอ่อแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหยุดด้วยนะเนี่ยโอ้นะ ตกแรงตกแรงมากครับ ตกแรงตกแรงแรง ฝนตกแรง หลังจากที่มัน ร้อนมานานนะครับร้อนจริงๆครับ ตกทีนะคุ้มเลยเนี่ยนะ เออตกทีคุ้มเลยแล้วทีนี้ก็ ทำให้ชุ่มฉ่ำไปนานนะครับเนี่ยนะ อ่าทำให้ชุ่มฉ่ำไปอีกนาน อืม ทำให้ชุ่มฉ่ำไปอีกนานทีเดียวครับเห็นไหม เออนะ ฝนตก เออฝนตกโอ้ดูดิน้ำเจิ่งนองนะขังเลยฮะน้ำขังเพราะไหลไม่ทันครับ อ่าเพราะว่ามัน อ่าท่อระบายน้ำมันไหลไม่ทันนะ อ่าท่อระบายน้ำมันไหลไม่ทันนะ อ่าท่อระบายน้ำมันไหลไม่ทัน เพราะน้ำมันก็ พอไหลไม่ทันมันก็น้ำมันก็ขังนะครับเนี่ย นะ น้ำมันก็ไหลไม่ทันมันก็ขัง นะเห็นไหม เออเยอะเลยอ่ะ นะ ดูดิฮะเออ น้ำ ขัง ท่วมรถไปแล้วมั้ง อืม นะ <laughs> น้ำขังอะไรทีนี้ดูดิ น้ำขัง น้ำไหลไม่ทันเลย เออ เออ ก็ถือว่าฝนตกครับนานๆได้ตกโอ้เพิ่งจะเห็นฝนตกวันนี้นะฮะตกแบบเอาจริงเอาจังเลย ยิ่งกว่าหน้าฝนสิเออ อ่าตกเอาจริงเอาจังยิ่งกว่าหน้าฝนสินะก็ ถือว่าดีแล้วครับได้ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำและร่มเย็นอ่าชุ่มฉ่ำและร่มเย็น อ่าชุ่มฉ่ำและร่มเย็นตรงนี้โอ้ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยฮะนะ ตกมาเรื่อยๆดูดิ โอ้อ้าว อ่า อ่าไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย อืมนะ อืม เออมัน ตกทีนะอ่า ตกทีเออตกทีตกทีแล้วตกนาน อ่าตกทีแล้วตกนาน อ่าตกทีและตกนานด้วยครับ อ่าน้ำ ท่วมถนนเลยอะไหลไม่ทันฮะท่อไหลไม่ทันมันระบายไม่ทัน นี่ท่อ อ่าท่อก็เยอะครับแต่ว่ามันระบายไม่ทันเลยเห็นไหม ดูดิโอ้ อืม อ่อน อืม ฝนตกหน้าร้อนอ่าฝนตกฤดูร้อนนะ อ่าฝนตกฤดูร้อนเย็นสบาย คืนนี้ก็เย็นสบายครับนอนหลับสบาย เย็นดี อ่าหลับเย็นดี ฝนตกลงมา